User disconnected from your channel.
เย้
ใครแช่งกันนะ
จะมีใครล่ะ
ใครอะโฟร์เหรอ
ปลาแล้วไม่ได้แช่ง
โอโม
ปลาวะ
ไปได้เวลาไปขุด
ที่รัซ่ามันแช่งนะ
แร่แล้ว
มาแช่งไทเกอร์
จะบอก
จำไว้นะ
โอ้โอ้โอ้กิ้ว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 
จำไว้นะข้าวโพดจำไว้นะข้าวโพด
ขอโทษ
เข้าปลวก
ตอนนี้
คอมไม่เน่าก็ชนะ
เอ็มมาล่อขายได้ราคาดี
ไกด์
ฮะ
บ้าน
ขอ20,000
จนเลยทีเดียว
เอาเงินมาบัตรนาวค่าเบียร์คอน
เอาไกด์ออกมาจะไป
ไกด์ขอ
ซื้อบัตรไปสกายแลนด์
20,000
ไอ้มาไปซื้อเบียร์คอนแล้วแล้วเรานี่ได้เปิด
ไกด์ขอ
ซ่าชนะ
20,000
นี่ได้เปิดพวกเราไปซื้อเบียร์คอนกันเอาป่ะ
ไกด์ขอ20,000
อยู่รอบสามคนสุดท้ายพอดี
สกายแลนด์
27,000อยากได้
ไปแล้วป่ะไอ้เดี๋ยวได้เปิดไปเบียร์คอนเบียร์คอน
เกิดการถ่ายตังค์กันแล้วนะ
ไปเบียร์คอนมากินหลอด
อันนี้ขอไม่ได้ไถ
การขออย่างสุจริต
ไกด์ขอ20,000
สตาร์
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราปิดแชทด่วนเลยเพราะมันแหลก
ไกด์ขอ10,000
โอ้โห นี่โอได้รวย
โอโอไดโอไดบอกว่ามี300,000
กลัวน่ะ
ไม่มีใครสู้ได้มีสาม
โอ้ได้บอกเดี๋ยวซื้อให้
มอสตามาช่วยอะไรเราหน่อยดิ
ทำงาน
โอไดมี300,000โอไดได้ข่าวว่าโอไดมี300,000
จะบ้าละยังไม่ถึง200,000เลย
โอ้เจอไหมครับ งานเข้า
หลอดไม่หกขา
หลอดมีหกขา
อ๋อป่าเดี๋ยวเลี้ยง
หลอดมีหกขา
อยากตายใช่ไหม
หลอดมีหก
เอาอะไรเอาอะไร
ทีมตอบในเกมแล้ว
อยากให้รู้นะบ้าน
ได้เบียร์คอนปะ
แล้วหลายหลอดไม่รู้ได้ไง
ไปให้ปลุกด้วยกันเลยปลุกทั้งสามคนอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่มีบ้าน
จน
ปลุกคนเดียวสามตัว
โอ้ยตังค์มีไม่ถึง2,000เลย
สามคนเลย เอาป่ะเอาป่ะ
ตังค์มีไม่ถึง2,000เลย
มีไม่ถึงหมื่นเลยเนี่ยตังค์
โลกไกด์ไม่ต้องมา
ไกด์ไม่ต้องพูด
300,000แล้วมั้งไกด์อ่ะ
ให้คนละตัวเปล่าคนละตัวป่ะ
อ๋อใช่ไกด์300,000ถูกแล้ว
ไกด์คนละตัวป่ะไป
เทิร์น
เดี๋ยวไปซื้อนั่นป่ะคนละตัวเลยเอาป่ะเหล่าฟีฟ่าไปด้วยฟีฟ่าไปด้วยสามตัว
โอได้โอได้
ตัวเลยสามตัว
เฮ้ยที่รัฐตก
เฮ้ยตกล็อกเราไม่ได้กินบล็อกอะไรเลย
ตก
เห็นไหมชนะเจ๋งปะล่ะ
ออนฮาร์ด
เจ๋งปะล่ะไทย
ออนฮาร์ด
ต่อไปรอบเราแน่เลย
ออนฮาร์ด
ออนฮาร์ด
บุ้ย
เฮ้ยต่อไปรอบเรา
สุภาพัฒน์สุภาพัฒน์
เป็นไงล่ะชนะถ่ายรูปเลยใช่
ออนฮาร์ด
ขอเว็บ
เพราะว่าเรา save ลิงก์ไว้
ก็ทับอาชีพไม่มี
ถ้าไม่แหลกนะชนะให้ดูเลย
ก็ทำอาชีพ
เดี๋ยวเรา นี่ฮะ
พี่หลอดพอจะมีสัก100,000ไหม
ไม่
พี่หลอดได้ของมีร้านหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่หลอด
มีไม่ถึง20,000
พี่หลอดจำได้ว่ามีร้านหนึ่งนะพี่หลอดจะโกหกมา
เอาไปซื้อสมัยคีหมดแล้ว
อย่าทำหนูเลยรอบนี้หนูแหลก
หลอดหนูหลอด
บาทา
Kick out from server
ระวังหลอดบล็อก
ไม่ได้
บล็อก
คลิกไม่ได้
ตายคนแรก
บล็อกสมันเลยเดี๋ยว
หลอดคลิกไม่ได้
ไกด์เขา20,000
ทิ้งไม่ได้ก็บล็อกไง
อ้าว
หลอดเคยบอกแล้วใช่ไหมหลอดพวกเด็กใหม่อ่ะจะบล็อก
โอ้ thank you ไกด์ยังไม่ให้
โอ้โหเหมือนบ้านใคร
ใครเด็กใหม่ใครเด็กใหม่
ทุบหัวเข้า
กวง member อ่ะ
เตรียมพอดไปสัก8กองไปลงดัน
เนี่ยคิดไม่สู้พูดบล็อกซะเลยดีอยู่แล้ว
โอ้ thank you ไกด์
แน่นอนนะ
20,000เนี่ย
อ้าวฟ้าใสตกแล้ว
ไกด์ขอตังค์หน่อยไกด์เอามาสัก50,000
ไกด์ถ้าไกด์ฉัน
พูด เล่นไกด์ไม่ได้ให้
ถ้าไกด์ตกเราขอ50,000ถ้าไกด์ตกให้เรา50,000นะ
ถ้าเกิดไกด์ไม่ตกนายต้องให้ไกด์ไป10,000ไป100,000
ไม่ให้
นะ
แล้วถ้าไกด์ไม่ตกไม่ให้ถ้าไกด์ตกเราขอ50,000
เอาป้าเอาป้า
เอาปันล่ะ
เอาป้า
เห็นไหมเอาปันล่ะ
ไกด์ตกไกด์ให้50,000ถ้าเกิดไกด์ไม่ตกจะบอกให้การลงทุนมีความเสี่ยง
เห็นไหมไกด์ตกเอามาเลย50,000จบปะ
การลงทุนในความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนจะตัดสินใจ
เอาเลยอะไรฟอสให้เรามาเลย50,000แล้วสัญญาแล้วเอามาเลย50,000
ไกด์ขอ20,000
เราไม่ได้รวยขนาดนั้น
เอามาให้เรา 50,000
อันแหละ
ฮับเบิลชนะฮับเบิล
ไม่เอาเงินมาให้เราให้หมดถ้าเกิดไม่รวย
กิจกรรมจบ
ให้หมดเลย
เอ็น
กิจกรรมจบแล้ว
ไปฝึกโดด
ไม่บอก
ไปปิดประตูดีกว่า
ไม่บอกแต่เราจะได้ตอนเป็นตันเลยอ่ะ
ปิดประตูอีเวนต์เราดีกว่า
อะไรสาวรุ่นโฟร์
สาวรุ่น
คบเพศชายไปว่าสาวดุดแปลก
ไม่ใช่เขาเป็นสาวรุ่นจริง
บล็อกไทเกอร์5 วินาทีสักครู่
ฟังเสียงดิฟังเสียง
ใช่จริงไม่เชื่อลองฟังดู
เดี๋ยวมันฟ้าใสอ่ะ
งงแป๊บอีเวนต์เอ็นลุงยังไม่ได้เล่นเลย
โอ้ลุงผมยังไม่ได้เล่น
ไม่จ่ายอีเวนต์แต่ลุงไม่ได้เล่นเลย
ลุงนี่
มาชัวร์เลย
ก็คนไม่ครบ
เมื่อกี้เห็นมีห้ากลุ่มที่ต้องเล่นใช่ไหมเห็นเล่นไป4 กลุ่มเอง
ก็ทีมลุงไม่ครบ15 ทีมอ่ะ
ผมก็ยังไม่เล่นเลย
5 คน
ถ้าไม่ครบมันรวมไหมอ่ะ
เอ้ย15 คน
อย่าเมา
อะไร
แต่ลุงเกียวขออาหารหน่อยลุง
เกียวไม่อยู่ในระบบ
ลุงฮะลุงไม่อยู่ในระบบเหรอ
ลุงไม่อยู่ในระบบ
ชื่อลุงไม่อยู่ในระบบ
สงสารลุง
สงสารลุง
เอาสารลุง ลงมาขดแรกดีกว่า
โอ้ได้มา
พี่หลอดขอไปบ้านหน่อยสิ
ไม่ให้
พี่หลอด
ต้องไม่ถล่มหรอกแหละ
ไกด์บอกว่าถ้าเกิดไกด์ไกด์ไปบ้าน
เฮ้ย ตีหมาใครไม่รู้
ไกด์จะให้เงิน หนึ่ง
สมหน้า
ไม่ให้ดู
อยากดูเฉย
User disconnected from your channel. User left
ทำไม
ๆเข้าใจไหมหลอดเฉยเฉย
พี่หลอดขอไปบ้านหน่อยพี่หลอด
ไม่อนุญาตออกไป
บอกสังสภูมิ
เอ้าเกี่ยวอะไร
สังสภูมิบอกบ้านพี่หลอด
ไม่รู้
เกณฑ์เราขอไปดู
ให้ดู
โอนด้วยแป๊บ
โอ้ลุงหลอด
พี่ พี่หลอดพี่หลอด
เฮ้ย
พี่หลอดศูนย์ไม่มีค่านะพี่หลอดเอาไปสี่เอาไปสี่
ลุงหลอด ไม่มีค่าเอาไป
ศูนย์ไม่มีค่า
โอนมาแล้ว
ไม่มีค่า
พิกัด-1,000
โอนไปแล้วโอนไปแล้ว
โอนไปแล้วพี่หลอดพี่หลอดเอามาเลย
400